นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรีสอร์ทของเรานะคะ ก็จะขับรถเข้าป่ากันนะคะทุกคน นี่เห็นภูเขาไหมคะ เห็นภูเขาไหมคะสกาย
เห็น
ภูเขาใหญ่ไหม
ใช่
ใหญ่มากเลย
ว้าว
ชืบ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะ ตำานป่านะคะทุกคน เราจะพาทุกคนเข้าไปในป่านะคะ วันนี้เราจะไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ ใช่ไหมสกาย ตื่นเต้นไหมคะ เราจะนอนที่นี่1 คืนนะคะ นี่ทุกคน ด้านหน้าของเขาก็จะเป็น น้ำตกเลยนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยทุกคน นี่บรรยากาศด้านหน้านะ แค่ด้านหน้าก็น่าตื่นเต้นแล้วอะว่าข้างในจะเป็นยังไงโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ว่ามีอะไรให้เราน่าสนใจบ้างทุกคน พร้อมยัง พร้อมยังทำท่าพร้อมก่อน พร้อม พร้อมเลยไกด์พร้อม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าด้านในก็จะมีแบบว่าเหมือนป่าจริงๆเลยทุกคนดูสิคะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นต้นไม้ล้อมรอบไปหมดเลยนะคะ นี่ สมกับชื่อจริงๆเลยอะ ตำานป่าทุกคน <laughs> กลัวอะไรคะ อ๋อ เด็กๆกลัวซุ้มทางเข้านะ ทางเข้าแบบว่า ป่าจริงๆค่ะทุกคน เราเข้ามาในป่าจริงๆนะคะเนี่ย โอ้ย ดูดิ สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็ จะไปทำการเช็คอินก่อนนะคะทุกคน ครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะทุกคน บรรยากาศตรงล็อบบี้นะ โอ้เหมือนในป่าจริงๆด้วยค่ะทุกคน นี่เราก็ได้แผนที่มาแล้วนะคะทุกคน แผนที่ตำานป่าของเรา โอ
เดินเข้ามานี่รถ้มา
กว้างใหญ่มากค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปห้องพักกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้ร้อนมากแล้วค่ะ พร้อมยังคะกาย
พร้อมแล้ว
ได้เบอร์ห้องเบอร์อะไรคะ อันนี้มีอะไรคะเยอะแยะเลยค่ะ
Gift voucher ให้1,000
gift voucher ด้วยเหรอคะ
แล้วก็เบอร์ห้อง
ไหน
2318
อ๋อ ไหน gift voucher ไว้ทำอะไรคะ
ไว้กินข้าวเย็นได้ 1,000ที่นี่
อ๋อ gift voucher กินข้าวเย็นที่นี่ 1,000 บาท โอ้ยสุดยอดเลย
เออ
ไปดีกว่า นี่ดูทางสิ <laughs> เพื่อนๆ ทางแบบว่าอยู่ในป่าจริงๆค่ะ สมกับชื่อที่เขาบอกเลยนะคะ ตำนานป่าเราตอนนี้เราก็เริ่มงงๆกับสถานที่
ตรงไปนู่น
แล้วก็เราจะไปหาห้องพักของเรา นี่ เดี๋ยวพ่อเขาก็จะพาเราไปนะ
บ้านริมทานอะไร
ของเราบ้านไหน
ริมทาน
บ้านริมทานเหรอคะ
หลังที่สามอ่ะ
อ๋อ หลังที่3นะ
เออ
สามอันนี้บ้างเนี่ย นี่ไงเขาเขียนว่า เออ อันนี้ป่ะ สามเอ้ยชน อันนี้ป่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเล่นสวนน้ำกันนะคะทุกคน นี่สมาชิกพร้อมไหมคะ พร้อมไหม พร้อมแล้วนะ นี่เราก็จะต้องนั่งรถมาแบบนี้นะคะทุกคน นี่เป็นไงเป็นไง โอ้โห ตื่นเต้น
อย่างนี้มันเปิดกี่โมงอะครับ
เปิด9 โมงปิด6 โมงค่ะ ทุกวันเลยนะคะ
ไปวิ่งเร็ววิ่ง
ไป เดินค่ะ วิ่งเลยค่ะ
เอามาใส่
ร้อนค่ะ นี่ไง เดี๋ยวเราหาที่นั่งใกล้รอก่อนค่ะ นี่ เป็นไงคะ น่าเล่นไหม น่าเล่นมากเลย
จอยถอดตรงนี้รองเท้าอ่ะ
ถอดไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาอีกเอาอีก
ฮัลโหล
เอาไปเอาไกด์ไปจะพากายไปโดดน้ำ
ฮัลโหลเอาพากายไป
ตรงนี้นะอ่ะโอเค
อ่ะ
โดดตรงไหน
ไปโดดตรงไหนคะ
สไลเดอร์เนี่ยเหรอลงสไลเดอร์
สนุกไหม
โดดตรงไหนยังงงเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละ รอตรงนี้ก่อนทีละคนต่อแถว ต่อแถว รอกายมาก่อนนะ โดดเลย
โดดเลยโดดคนเดียวเลย โดดก่อนไปโดดก่อน
หลังจากที่เราไปเล่นน้ำกันมานะ <laughs> ทุกคนเหน็ดเหนื่อยนะ กาย เป็นไงคะ สนุกไหม สนุก โอ้โห ตอนนี้นะ อยู่ในขั้นตอนการกินนะคะ หิวอร่อยอร่อยมากตอนนี้ พักก่อนนะ พักเบรกนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ กาย พร้อมเปล่า <laughs> หิวหิว นี่ หลังจากที่เราไปเล่นสวนน้ำกันนะคะ ก็มาต่อกันที่สระว่ายน้ำหลังห้องเรานะคะทุกคน ยังไม่อิ่มหนำสำราญนะคะ แต่ว่าเบื่อแล้วอยากกลับห้องใช่ไหมกายหิวข้าวด้วยเนาะก็เลย มาเล่น สระว่ายน้ำหลังห้องเรานะ
การว่ายน้ำได้การชูชีพการชูชีพพอแล้ว
อ่ะ
ยืนตรงนี้ยืนได้ยื
หนาว
นได้ป่ะ ยืนให้เร็วเลยนั่งตรงนี้
นี่เราพามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะตอนนี้ ปกติเขาก็จะมีรถมาส่งนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะเดินเอาบรรยากาศ เดินชมไปเรื่อยๆ รีสอร์ทใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นแบบที่แสดงโชว์ป่ะ
ลานเบียร์ลานอะไรพวกนี้
เขายังไม่เปิด กว้างมากเลยอะ ไปเถอะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะทุกคน เราก็จะพาไปดูนกเงือก ว้าวนกเงือกตัวเบ้อเร่อเลย
เห็นยัง
นี่ไง
เห็นยังไกด์
อุ้ย เขามีปากที่ใหญ่มากเลย ปากใหญ่มากเลยอะ นกเงือกนี่ไง ตัวใหญ่มากเลย ตรงนี้มีอะไรอีกคะ นกตัวเล็กออกไม่ได้
เข้าไปได้ไงวะ
นี่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะทุกคน ดูบรรยากาศร้านอาหารนะคะ ที่เราจะไปกินข้าวกันนะ อยู่ในป่าเลยค่ะทุกคนแบบนี้เลย ตรงไหนอะคะ นี่ไงอาหารปลา เอาตังใส่ตรงนี้นะคะ หยอดเขาจะมีที่หยอดอะค่ะ
หยิบไปสองห่อเลยอ่ะกายคนละห่อ
คนละห่อค่ะ นี่ไงนี่ไงปลามาบานเลย มาไกลมาเร็ว ตรงนี้นะมีที่ให้อาหารปลาด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะที่นี่ นี่ไงปลาเต็มเลย
กายเก็บเอาแกะ
โอ้
ทีละคน
แกะทีละถุงไหม
เอากาย
ปลาเต็มเลยค่ะทุกคน
นั่งลงกายแกะ
ระหว่างทางเดินไปร้านอาหารนะคะทุกคน ดูดิธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ กลางป่าจริงๆค่ะทุกคน มีน้ำตกมีปลาโอ้โห ไปไม่ถูกเลย บรรยากาศดีมากเลย ไป เดิน ใหญ่มากอ่ะ นี่ระหว่างเรารออาหารนะคะ หิวยังคะ หิวแล้วนะคะ มีเพลงให้เราฟังด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ นี่ อันนี้อะไรคะ
ยำผักโขด
ยำผักกูดนะคะทุกคน ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะชอบสั่งนะคะ ยำผักกูดอร่อยมาก เราจะไปไหนกันคะตรงนี้เราอิ่มแล้วนะคะ
ไปดูห้องน้ำผลไม้
ไปดูห้องน้ำผลไม้นะคะทุกคน นี่ที่นี่มีห้องน้ำผลไม้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะ
ป้ายตรงนี้ด้วยสวยด้วย
ตำนานป่ารีสอร์ทนี่ เราก็มาเดินสำรวจนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็อิ่มมากมาย อิ่มไหมคะ อิ่มแล้วค่ะเดินไม่ไหวด้วยนะคะ เราก็เดินสำรวจนะ จะมาดูห้องน้ำนะ <laughs> ไม่มีอะไรดูนะ เราก็ต้องมาดูห้องน้ำผลไม้นะ ไปเลย กายนำทีม ห้องน้ำตัวเบิ่มเลย มีทุเรียนด้วย อันนี้ลูกอะไรกาย มังคุดเปล่า
อันนี้ห้องน้ำหญิงนะครับ
อ๋อ ห้องน้ำหญิง ดูยังไงคะ เป็นห้องน้ำหญิง
นี่ไง
อ๋อ เขาจะเขียนไว้ Ready
ห้องน้ำชาย
เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องน้ำหญิง ส่วนหนุ่มๆเขาก็จะไปเข้าห้องน้ำผู้ชายกันนะ เดี๋ยวเราดูซิว่าห้องน้ำเราจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ ไอ้ยะ ดูสิ ห้องน้ำ อ๋อ เขาทำเป็นแบบนี้ เป็นห้องๆแบบนี้ ก็เก๋ดีนะ แบบนี้เลย ห้องน้ำผลไม้ <laughs> มีแบบว่าแอปเปิ้ลมังคุด ก็ดีอ่ะ
K